เข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับที่เมียนมามีรัฐบาลซึ่งมาจากพลเรือนนำโดยนางองซานซูจี และในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลไทยกับเมียนมามีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าไปอย่างไร และประเด็นของชาวโรฮิงญาได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศหรือไม่ ในประเด็นนี้เราต้องไปวิเคราะห์กันกับกูรูอาเซียนของเรา คุณกวีจงกิจถาวรครับ คุณกวีครับเมื่อไม่นานมานี้เราเห็นภาพของ2ผู้นำไทยกับเมียนมาชื่นมื่นมากๆนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับองซานซูจี ไปเจอกันที่จังหวัดตากของประเทศไทย เปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาถ้าเทียบกับชาติอื่นๆในอาเซียน
สำหรับพิธีฉลองความสำเร็จในการ
ไทยสนิทกับเมียนมาขนาดไหน
ตอนนี้ต้องถือว่าสนิทมากๆ
แล้ว ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้
เพราะว่าตั้งแต่ปี 1962 เป็นต้นมาความสัมพันธ์ไทยเมียนมาไม่เคยปกติตอนนี้เรียกว่า
และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอขอบคุณค่ะ
ดีมากๆนะครับ สาเหตุก็คือว่าเราเนี่ยให้ความช่วยเหลือประเทศเมียนมาในทุกมิติครับ
ทุกมิตินี้มิติอะไรบ้าง
เอามิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องชีวิตของแรงงานต่างชาติที่เข้ามา การที่ประเทศไทยเนี่ยได้รับจดทะเบียนนะครับเป็นจำนวนถึง 1.23 ล้านคนนี่นะครับสำคัญมากๆ เพราะว่าเรามีแรงงานเถื่อนจาก เมียนมามาเป็นเวลานาน นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยชนะใจ
ครับ
ประธานาธิบดี คนตัวจริงที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับองซานซูจี เพราะก่อนหน้านี้แกไม่เชื่อเลยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่รัฐบาลนี้เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องการเข้าไป จับคนที่ค้ามนุษย์นะครับ แล้วก็แรงงานเถื่อนทั้งหลายรวมทั้ง ทาสสมัยใหม่นี่นะครับทำให้ได้รับความเชื่อถือจากองซานซูจี ความสัมพันธ์นี้จึงดีขึ้นมากๆจนทำให้ลืมประเด็นปัญหาชายแดนทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ครับ ครับเราเห็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในเมียนมาจากรัฐบาลทหารมาเป็นรัฐบาลพลเรือน ในขณะที่เมืองไทยในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเป็นรัฐบาลทหาร ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาล2ประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากทั้งพลเรือนกับด้านทางทหาร เพราะว่า ทั้งพลเรือนและทหารเนี่ย เห็นประเทศไทยมีความสำคัญนะครับต่อสวัสดิการต่อความมั่นคงนะครับของเมียนมาฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลย แล้วก็ทั้งสองประเทศยังมีชายแดนติดต่อกัน อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยมีแรงงานพม่าเกือบ 6 ล้านคนนะครับที่
ครับ
เรียกว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เป็นทางการนะถ้าแรงงานพม่าเนี่ยกลับไปพม่าจริงๆ แล้วไม่มีที่ทำงานเนี่ยจะทำลายเสถียรภาพของสังคมพม่าครับ
ครับพูดถึงเมียนมาแน่นอนว่าตอนนี้หลายคนก็คงนึกถึงประเด็นของโรฮิงญา เรื่องนี้มันกระทบความสัมพันธ์ไทยเมียนมาไหม
กระทบแต่ในทางที่ดีเพราะว่าประเทศไทยในฐานะเป็นประธานอาเซียนเนี่ยได้ ชักจูงให้สมาชิกอาเซียนนะครับตกลงเข้าไปช่วยเหลือพม่า ตอนนี้เนี่ยอาเซียนตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมนะครับแล้วก็เรื่องช่วยเหลือที่จะให้คนในรัฐยะไข่เนี่ยกลับเข้ามาแต่ต้องใช้เวลา เพราะว่าอาเซียนตัดสินใจทำอะไรแล้วถอยหลังไม่ได้ แล้วก็ไทยนี่มีบทบาทมากตอนนี้ก็มีโครงการต่างๆที่เป็นทวิภาคีเข้าไปช่วยเหลือทางด้านเกษตรกรรม เสริมสร้างขีดความสามารถของ หมอแพทย์ต่างๆเราก็มีแพทย์ซึ่งส่งเข้าไปเคลื่อนที่ไปตามบริเวณต่างๆในรัฐยะไข่ครับ
ครับ คือเรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์ตั้งแต่ระดับรัฐบาลไปจนถึงระดับของประชาชนด้วยกันและแบบนี้สุดท้ายครับคุณกวีมองว่าความสัมพันธ์ไทยเมียนมาในอนาคตจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ใช่ อ๋อไทยเมียนมาเนี่ย จะเป็นที่เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ธรรมชาติแล้วก็จะเพิ่มความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทสมัยใหม่ของ ผืนแผ่นดินที่เขาเรียกว่า Continental Southeast Asia นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ไทยพม่านะครับซึ่งเป็นคู่อริเนี่ยตอนนี้มาจับมือกอดกันซะแน่นเลยนะครับแล้วยังนับถือศาสนาเดียวกันมีความคิดความอ่านเหมือนกันคล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็มิตรภาพนี้เนี่ยจะเป็นเสาหลักในการเสริมเสถียรภาพในผืนแผ่นดินใหญ่ของเอเชียอาคเนย์อย่างแน่นอนที่สุดครับ